เมื่อวานนี้หนูก็กิน เอาตักจานมาเอาจานกระเถิบเข้ามาปะปะจานกระเถิบเข้ามา
I say Papa, Papa.
อืม มาม่าบอกป๊าป๊าช่วยหนูเลยดึงจานกระเถิบจานเข้ามาใกล้ๆตัวเองสิคะ โอ้ ไม่เอาซอส
Ska du ha något mer? Ja. Ska du ha
ดูค่ะ
någon krydda eller?
Jag har min telefon.
Vad är den då?
Aj!
บ่เอาเนื้อบ่เอาอิหยังใส่กรอกก็บ่เอากินแต่ผัก โอ้ข่อยเห็นอาหารจังซี่ข่อยวินหัวอันนี้ลูกมาไงออสการ์เขามักกินแบบนี้มึงน้องหนูนาบ่กิน น้องนากินผักไหม ข่อยเห็นอาหารฝรั่งข่อยวินหัว โอ้ยเบื่อจังเลย
Isabel, what are you eating?
Grönsaker och
Ta det på engelska. What are you eating?
I eating salad. I eating
You eat vegetables.
and yeah, I
Salad. What's inside the salad?
I don't know.
Cucumber.
Vadå cucumber?
Gurka.
Gurka.
แตงไง
Tomato. Green salad. Then I have
Green.
apple cider vinegar and olive oil. And lemon pepper.
กินผัก กิน
Isabella, do you like it?
You like it ป๊าป๊าถาม กินผัก
Is it good?
It's very, very good.
What do you have there? Ketchup?
Okay.
Oh, it's for the sausage.
Shush.
That's cucumber.
เอาจานกระเถิบเข้าไป Put in yeah.
Oh. I hope sun come.
Coming sun.
No more rain.
Mama,
So ฮะ
raining,
อ่ะ
raining,
อืม
wait, raining, not raining,
อืม
raining,
อืม
not raining,
อืม
raining, not raining.
อืม
What is problem with this weather?
Oh, I don't understand also. What the problem with the weather?
แม่งเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ฝนบ่ตกเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ฝนบ่ตก มันอีหยังอีหยังกับอันอากาศแบบนี้ไม่เข้าใจ เออ เบื่อใช่ไหม ไทสันอยู่ข้างนอกออกเข้ามา ไทสัน
It's gonna rain.
Och solar
It's going to rain again because he cannot go.
อืม
Then I have to close the door if he go.
เมื่อวานนี้พี่ออสการ์ก็ไม่กินเลยแตงผักก็ไม่กินหนูนาก็ไปเขี่ยกิน
Ma.
เมื่อวานนี้ออสการ์ก็ไม่กินแตงหนูก็ไปกินแตงให้ของพี่ออสการ์เพราะหนูชอบกินผักใช่ไหมคะ อืม
Chima Anayoni.
อืม Yesterday when we was in restaurant, Oscar he order burger or
Dan.
Yeah, then he not eat cucumber. But you take it, you took it from him.
Yeah, but it's so sour for me.
อืมนะแตงดองไง
Sour for me.
อืม But you can eat.
Yeah, but it's sour for me. I don't want to eat because it's sour for me.
Yeah, but you still eat yesterday. เออ มันเปรี้ยวแตงมันเปรี้ยว แต่ว่า เอาก็มันเปรี้ยว เปรี้ยวเจ้าของก็กินอยู่แม่นบ่แม่นแตงดองไง อืมฝรั่งเขาจะมีแตงดองใส่ขนมปัง ใส่เบอร์เกอร์ใส่ อันนี้เขาแม่นบ่อุ้ยมามาเห็นมามาบ่กิน มาวินหัวจักแม่นอีหยังจะเป็นเนื้อหมู
How about you can try this? Then you don't want hua.
อืมอยากหัว
Try.
แม่กินได้นี่เดี๋ยวแม่จะบ่อยากหัว <laughs> หัวคือเก่าแล้วหนูนะ จะหมดไหมเนาะเนาะ
Ma.
จะหมดไหมนะอืมหยุดกินผักดีไหมคะ กินผักดีใช่ไหมคะ อืม กินผักดี หัดให้เขากินผักโตขึ้นเขาจะได้หัดให้เขากินผักแล้วแต่น้อยๆพอโตขึ้นลิ้นเขาก็สิรับกับผักได้ มันก็เลยบ่มีปัญหาไงพอเขา4-5 ปี เพราะว่าสิหัดนางกินตั้งแต่นี่หัดนางกินตั้งแต่ตอนขวบกว่าๆหนูนะหัดกินผักพอ3-4 ปีขึ้นนางก็ไม่มีปัญหากับพวกแข็งๆพวกนี้มันก็ได้กินได้พี่น้อง ถ้า4 ปีสิมาหัดกินผักนี่โอ้เด็กน้อยมันบ่กินมันเกินไว้แล้วไง มันสิไปกินตอนโตกะกินแน่บ่กินแน่ค่ะ กินผักไปน้ำเยอะๆร่างกายเขามันก็จังสิบ่อ้วนครับ ใครที่ไม่ทานผักทานผัก อ้วนๆนะคะแนะนำเลย บ่ได้มโนกินไฟเบอร์กับยูบี อยากจะเสียด โอ้กินหัวหอมไหมคะเนี่ย อย่าเลยอย่าให้เสร็จเลย
อะไรแบบนั้น
ร้องเพลงค่ะ
อะไรห้องมันสั้นเลย
ไม่มีอะไรหรอกถามจังเลยอยากรู้จังเลย
ที่ หนูร้อน
อย่าเลยอย่าให้เสร็จเลย
อะไรแบบนั้น
อาปากก็เห็นลิ้นไก่ อย่ามาทำให้เสียใจ เพลงอะไรไม่รู้มาม่าก็จำไม่ได้แต่สมัยเป็นเด็กหน่อย มาติ้งต้องเหรอ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าหนูไม่รู้วันนั้น
ขอบคุณค่ะที่บอกมาม่าติ้งต้องมาม่าไม่ใช่คนติ้งต้องมาม่าติ้งต้องมันจะมี ติ้งต้อง เป็นผีบ้ากับติ้งต้องดีนะลูกมาม่าเป็นติ้งต้องดีนะคะ รู้ไหมคะ มาม่าก็อยากเรียนรู้ชีวิตคนเหมือนกันเวลาเราทำตัวแบบนี้ เราก็จะได้เห็นอีกมุมหลายๆมุม เราศึกษาคนเข้าไปด้วยเข้าใจไหมลูก อ่ำอ่ำอ่ำแอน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 น้องแตนจะลาบันโน โอ้ยเป็นตาตายที่อีหามเอ้ยอีนี้ ร้องเพลงพะโวพะว่าสวัสดีค่ะเอาช้อนยังไงคะ ฮัลโหลเอาช้อนวางยังไงช้อนกับส้อมเวลาอิ่มเอาวางข้างๆด้วยกันเอาวางยังไม่อิ่มเหรอโอ้ย8 นาทีแล้วนานแล้วไปแล้วค่ะกินต้นหอมกินหอมแดงไหมคะ
ไม่
ไม่มาม่าก็จะตำส้มตำนะคะตอนนี้ ดูสิมาม่า จะตำส้มตำปลาเดียกค่อยมื้อนี้ก็สิตำ มื้อนี้ก็สิตำสูตร มื้อนี้ก็สิตำสูตรอัน ต้นตำรับเนาะค่ะเนาะ ตำกอนางเอกมิกิลีด ปากเกษตรแก่เดี๋ยวสนิทละปากเกษตรแก่ มุมเขาปากอยู่ มักสตออยู่ข้างๆไปเด้ มักสตอกระลายเติบอยู่หอมหัวแดง กิลีดอันนี้ก็พริกไทยบักสตอพริกไทยสตอขนมจีนถั่วงอกนะคะ น้ำมะขามเปียก สตอแล้วเจ้าค่ะ